สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty two นะครับ ก็วันนี้วันว่างๆของผมนะครับไม่มีงาน ไม่มีคิวงานวิ่งนะครับวันนี้ ก็มาหาตกปลานะครับริมคลอง นี่ก็เส้นคลองเปรมนะครับ คลองเปรมรังสิตก็แถวๆหลังนวนครนะครับเส้นนี้เขาจะตกปลากันเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็ริมคลองนี่ครับ อยู่ห้องก็ไม่มีอะไรทำนะครับครับเตยวัฒนา นี่ กำลังนั่งตก ใส่เหยื่อเป็นเหยื่อนะครับ อยู่ห้องก็อยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำนะครับ หานั่งริมคลองดีกว่า บรรยากาศก็ดีนะครับ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่า ตรงนี้รถเขาวิ่งบ่อยผ่านบ่อยนะครับนี่ อยู่ริมคลองครับ ข้างหลังนี่ก็วิวทุ่งนานะครับสวยงามเลย ถ้าตรงไปนี่ก็ถึงเวิร์กพอยต์นะครับรังสิตนั่นแหละ เส้นนี้ เนี่ย ที่จอดรถกันเต็มนี่ก็คือมาตกปลากันนะครับเขาก็มานั่งตกปลากัน เราก็มากันตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่8 โมงนั่นแหละ หานั่ง ตกปลา วันก่อนๆนะครับอาทิตย์ก่อนที่มาก็ได้เยอะนะครับ มีแต่ปลานิลตัวใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้มา ดูแก้มือหน่อย ว่าจะได้เยอะหรือเปล่า รอปลาไปเรื่อยๆนะครับได้แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู เอาครับกระดิ่งสั่นแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า หนึ่งตัวครับ ปลานิล เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ ใส่เหยื่อเรียบร้อยนะครับเก็บปลาเรียบร้อย ปั้นเหยื่อใหม่ครับ
ตัวเล็กๆพอ
ตรงนู้นก็ เยอะแยะนะครับ นั่งตกปลากัน ข้างนี้ก็มีนะครับเต็มเลย ทำการโยนเหยื่อครับผม นี่ ลงตรงนี้นะครับ ไม่มีพิธีรีตองนะครับโยนลงอย่างเดียวติดกระดิ่ง ผมก็ตกไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อาศัยดูเขา หาเรียนรู้นะครับ
ชีวิตคือการเรียนรู้
เดี๋ยวค่อยดูแต้มต่อไปนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกุ้งกันนะครับ นี่เราก็ดักกุ้งไว้ด้วยนะครับ กุ้งฝอย ถ้าดักไว้ทั้งวันก็ได้เยอะนะครับ ขนาด ดักแป๊บเดียวนะครับนี่เต็มเลยกุ้ง กุ้งเยอะครับ นี่เราก็ทำเป็นเหยื่อนะครับเดี๋ยวไว้ตก ปลา ใหญ่ ปลากินอีกแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับตัวนี้ โอ้โหปลาเล็กครับ ดึงอย่างแรงนะครับ คิดว่าเป็นตัวใหญ่ ตัวเล็กเราไม่เอานะครับปล่อย คืนสู่ธรรมชาตินะครับเราเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ปล่อยให้เขาโตนะครับ พอเขาโตแล้วเดี๋ยวเขามากินเบ็ดเราอีกนะครับ เอาไว้ตกเรื่อยๆอนุรักษ์สัตว์เล็กไว้ ยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ มาลุ้นกันอีกที โอ้โห ปลาตะเพียนนะครับ
เก็บก่อนครับ เกาะตรงไหนนะครับท่าน
เกือบฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อน เฮ้ย ตัวที่หลุดนะครับเมื่อกี้ โอ้โหปลาดุกครับผม ได้ปลาดุกนะครับ กินนิดเดียวเอง
ผมอยากเลยปลาดุกแข็ง
เรียบร้อยนะครับปลาดุกไซส์ใหญ่เลย ผลงานของคันเล็กนะครับคันส้มนี้ หลังจากเมื่อกี้นะครับปลาตะเพียนหลุด
หลุดมือ
จังหวะตอนผมเก็บปลาพอดีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ขอหยุดภาพไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมไป เก็บปลาก่อนเดี๋ยวมันหลุดอีกนะครับ เกือบเที่ยงนะครับ ปลาเริ่มกินช่วง เช้าๆไม่ค่อยมี ไซส์เล็ก ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ตัวเล็กไม่เอา ปล่อยคืนสู่ ลำน้ำธรรมชาติ
เจ้าอย่าทน
เสียงกระดิ่งร้องอีกครั้งนะครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับ ลุ้นกันครับ ปลาตัวนี้ปลาอะไรตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ โอ้โหปลานิลครับผม
ดูดิ
ผลงานชั้นเลิศนะครับ เต็มปากเต็มคำ ตัวใหญ่มากครับ
เดี๋ยวจะปลาลูกครับ
รอบนี้จะไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ มาอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ
แรก
โอ้โห
อุ้ย
หลุดนะครับ
ปลาอะไรวะ
เมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่นะครับแต่หลุด โอ้โห
กาย
น่าเสียดายมากครับ คันนี้ที่เราใส่เหยื่อกุ้งไว้นะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรแต่ตัวใหญ่นะครับ เหยื่อกุ้งฝอย น่าเสียดายยังไม่เห็นตัวเลยครับถ้าเห็นตัวก็ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่ เนี่ยครับความรู้สึก <laughs>
รอนานครับรอนานมากครับ ตัวนี้ ประมาณโลได้ครับ เป็นห้าง
แก้มือใหม่ครับ ครั้งหน้า เดี๋ยวเจอกันครับคันนี้ วนเวียนหลายรอบแล้วครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปลาก็ได้เท่านี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูตรงนี้ ได้ประมาณนี้ครับ ก็เย็นแล้วครับ4 โมง 5 โมงเย็นแล้ว เริ่มมืด เริ่มค่ำนะครับ แล้วก็ขอตัวกลับห้องนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ